สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง DREAMMAKERCHANNEL ช่องคนชอบเล่นเกมแต่ไม่ชอบเล่นเอง <laughs> วันนี้ก็แบกร่างกายไปที่สนามมานะ เป็นการแข่ง Tamiya Go to Japan 2024 สนามที่ 2 นะ ซึ่ง <laughs> ก็ได้เข้าร่วมนะ แต่ไม่ได้เข้ารอบเท่าไหร่ <laughs> โดยที่น้องแดงก็ทำผลงานได้ไม่แย่นะ เขา qualify รอบเดียวผ่านนะ <laughs> แต่ไปแพ้เอารอบ2ไง วิ่งตามไม่ทันนะ แต่วิ่งครบรอบนะ ซึ่งเราไปดู ภาพเหตุการณ์ที่เราได้ไปทำการฝึกซ้อมแล้วก็แข่งว่าเป็นยังไงกันดีกว่านะ ไป
รุ่น Stock นะครับ Daily Stock รุ่นนี้ก็จะ เหมาะสำหรับมือใหม่ๆโดยที่ว่า รถนั้นความเร็วไม่ต้องเร็วจนเกินไปก็สามารถเล่นได้ในรุ่นนี้นะครับ ใครที่ไม่ผ่านก็แข่ง ต่อแถวมาใหม่นะครับหนึ่งคนสามารถวิ่งได้ไม่เกิน3ครั้งนะครับหนึ่งคนสามารถวิ่งได้เกิน3ครั้ง ถ้า3ครั้งแล้วยังไม่ผ่านก็เจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับ
ไป17 standby เลยครับ 37 ตรวจรถเลย
โอ้โห สุดยอด เออ ใช่ สุดยอด เฮ้ย ใครบอก โอ
หลังหนึ่งยืนรอเลยครับยืนรอหลังเพื่อนเลย
้ เอาเรื่อง ทำน้องเขา น้องเขาเก่งจังวะ
โอเค หลังจากที่เราดูวิดีโอย้อนหลังกันเสร็จแล้วนะ ก็จะเห็นได้ว่า ในตอนที่ซ้อมเนี่ยกับตอนที่แข่งอ่ะ ตอนที่แข่งมันจะเร็วกว่านิดนึงนะ สักประมาณ1วิถึง2วิแล้วแต่จังหวะนะ ตอนซ้อมเนี่ยได้ประมาณ27วินาทีตอนแข่งจริงได้สัก25ถึง26แล้วแต่จังหวะที่มันลงมากระแทกแล้วมันวิ่งต่อดีแค่ไหนอะไรเงี้ยนะ แต่ว่าในรอบที่แพ้ นั่งดูเวลาที่แพ้ละ แพ้ไปตั้ง3วินาทีเลยนะแสดงว่าเขาวิ่งได้ประมาณ23วินาทีเองนะเร็วมากๆเลยนะ ยังไม่ค่อยแน่ใจว่าทำไมถึงวิ่งตามไม่ทันนะเพราะว่า เบื้องต้นเนี่ยรถก็ใช้มอเตอร์เร็วสุดและ Spin Dash แล้วก็ใส่เกียร์ 3.5 ด้วยนะ แต่ว่าอันนี้เราพูดถึงทางตรงเฉยๆนะเรายังไม่พูดถึงว่าจังหวะเลี้ยวดีไม่ดีหรือยังไง จังหวะที่เป็นทางตรงเนี่ยเห็นเลยว่าโดนคันอื่นวิ่งตามขึ้นมาแซงนะ ซึ่ง Spin Dash ที่เกียร์ 3.5 มันก็น่าจะเร็วสุดแล้วป่ะ <laughs> มันมีเร็วกว่านี้อีกเหรอหรือว่าเราใส่ยางลื่นนะนี่ก็ไม่แน่ใจนะเดี๋ยวค่อยไปศึกษาอีกที หรืออาจจะเป็นเรื่องของการที่เขาบอกว่าให้ break in motor นะเพื่อให้มันแรงขึ้นไปที่สูงสุดยิ่งกว่านั้นอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ไม่เคยทำนะอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ วิ่งตามไม่ทันก็ได้นะ อันนั้นเดี๋ยวค่อยแก้ไขปัญหาแต่ว่าเรามาดูสนามกันดีกว่านะ สนามในการแข่งครั้งนี้เนี่ย มันไม่ยากเท่าที่คิดนะมันเริ่มจาก section ทางตรงตรงนี้นะตรงนี้เป็นจุดสตาร์ทของเรานะเราตรงไปฮะปื๊ดมาเสร็จ เราเลี้ยวขวานะเลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวขวาอีกทีหนึ่งนะตรงนี้มันจะซิกแซก ข้างหลังตรงนี้หน่อยหนึ่ง เข้าสู่ตรงที่เปลี่ยนเลนนะเป็นไฮไลท์ของงานนี้นะ <laughs> เพราะว่ามันเป็นการเปลี่ยนเลนที่สวยงามนะมันขึ้นสูงนะแล้วก็ ไหลมาลงทางขวาอย่างนี้ ซึ่งไอ้ตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีบางคนที่แบบว่าเขาขึ้นแล้วเขาขึ้นไม่ไหวนะมันรถมันอาจจะขึ้นไม่หนึ่งก็คือขึ้นแล้วไม่มีแรงนะมันก็จะไปติดอยู่แถวๆนี้แล้วก็สไลด์กลับลงมาแล้วก็เอื้อไปไม่ไหวแล้วนายเราแพ้แล้ว สองก็คือขึ้นไม่ตรงนะพอขึ้นไม่ตรงเนี่ยมันไปชนก้องแก้งก้องแก้งมันก็จะแบบบางทีมันหมุนหัวกลับลงมาเลยนะก็แพ้ไปนะ แต่ว่า น้องแดงของเราเนี่ยก็สามารถปีนแบบตะกายพังงาบพังงาบผ่านไปจนได้นะ <laughs> ก็โอเคนะเป็น ทางเปลี่ยนเลนที่ไม่ยากนะ แต่ต้องพุ่งขึ้นไปให้มันพ้นแค่นั้นเองมันก็ผ่านแล้วไม่มีอะไรถือว่าง่าย ประมาณหนึ่งแค่แบบ ถ้ารถเรา แรงไม่พอมันก็ไม่ผ่านแค่นั้นเองแต่ถ้าแรงๆหน่อยก็ผ่านหมด อ่ะแล้วเราก็ลงมานะตืดมาเลี้ยวตรงนี้เลี้ยวมาธรรมดา ขึ้นทางโค้งตรงนี้ไม่มีอะไรนะเฉียงๆอูดมาต่อตื ด มาถึงตรงนี้ทางกระโดด <laughs> ทางกระโดดไม่ใช่ทางกระเดิดทางกระโดด double jump ซึ่งมันคล้ายๆของสนามหนึ่งนะตรงนี้ตึ๊ดตึ๊ด แต่เหมือนเขาจะ ง่ายกว่าของสนามหนึ่งนะมันเหมือนมันเตี้ยกว่านะนี่ไม่แน่ใจนะมันนิดนึงอ่ะมันเหมือนมันเตี้ย มันก็กระโดดได้ไม่ยากนะตึ๊บตึ๊บสองที ซึ่ง ถ้าไม่ได้แบบ เร็วจนเสียอาการนะก็จะสามารถผ่านไปได้ไม่ยากนะ แล้วก็เลี้ยววนกลับมา มาเจอเจ้าเนินอันเนี้ยอีกแล้ว <laughs> เนินมรณะ กระโดด2ชั้นดึงๆแล้วก็ลงมาดึงๆอย่างเงี้ยนะซึ่งอันเนี้ยเหมือนจะยากนะแต่ไม่ยากนะเพราะว่า อันเนี้ย ขึ้นเสร็จอะมันตรงนะแล้วก็ลงแบบตรงๆนะใจดีมากเลยนะมี ช่องให้เราแบบลงมาตรงๆสเตรทเนี่ยตั้ง3ช่องนะตรงนี้ประมาณ3ช่องแล้วจะไม่ผิด ซึ่งถือว่าใจดีนะ บางสนามเขาขึ้นมายังไม่ทันจะอะไรเลยเลี้ยวต่อแล้วหรือว่าลงมาเสร็จก็เลี้ยวต่อเลยอันนี้ถือว่าใจดีมาก ตรงมานิ่งๆเลยแล้วก็ขึ้นแล้วก็ลงแบบนิ่มๆแล้วก็เลี้ยววนกลับมาปุ๊บ เข้าครบรอบ ซึ่งสนามนี้ก็โดยรวมก็ถือว่าง่ายกว่าสนามที่แล้วนะถ้าจำไม่ผิดอาจจะเป็นเพราะเตรียมตัวไปดีกว่าด้วยได้มีโอกาสไปซ้อมนิดนึงด้วย ก็เลยแบบ รู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นสนามที่ยากมากนะมีแค่ว่า เอ๊ะทำไมรถเรามันวิ่งเร็วไม่เท่า รถชาวบ้านเขานะ เดี๋ยว เรื่องนั้นค่อยไป ลองหาวิธีอีกทีหนึ่งนะ มันแพ้เห็นเห็นเลยมันแบบมันช้ากว่าแบบ ช้าวิ่งตามไม่ทันน่ะ โดนแซงในทางตรงก็คือ อะไรอะครับ <laughs> มันไม่น่าจะโดนแซงในทางตรงนึกออกปะ แต่ก็ตามนั้นแหละเอาเป็นว่า สิ่งที่ต้องไปปรับปรุงของเขาเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องของ ความเร็วของมอเตอร์นะหรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบเอ๊ะทำไมมันเร็วไม่เท่าเขานะ ก็ให้ดูที่แต่งไปแล้วกันนะเนี่ยมันก็ชัดเจนดีอยู่นะโอเค ด้านหน้าเนี่ยใช้เป็นกันชนของ VZ นะ ตัวเนี้ย ซึ่งกันชนของ VZ เนี่ยมันจะ คล้ายๆกับกันชนหลังของ AR นะอันนี้กันชนหลังเป็นของ AR นะ คือเขาจะมีรูที่ให้ติด roller 17 มิลนะ อยู่ ซึ่ง สาเหตุที่เลือกใช้ roller 17 มิลเนี่ยนะ เป็นเพราะว่า เราได้ roller ที่ใหญ่หน่อยนะมี contact ที่สัมผัสกำแพงอ่ะค่อนข้างจะเยอะ แล้วก็ทดลองใช้เป็นแบบ ยาง O-ring นะตรงเนี้ยนะเป็น rubber ring ตรงเนี้ยนะ ซึ่งมันทำให้การเลี้ยวของเรามันนุ่มนวลนะ แล้วมันไม่เลี้ยวช้านะมันเลี้ยวไม่ฝืนมาก เพราะว่า roller 17 มิลเนี่ยมันจะเยื้องมาด้านใกล้ล้อนะ ทำให้การเลี้ยวของเขาอ่ะไม่ทรมานนะ ก็ถือว่าดี มี roller 17 มิลที่เป็นอลูมิเนียมซื้อมาไว้ด้วย ก็เดี๋ยวคราวหน้าอาจจะลองเปลี่ยนเป็นอลูมิเนียมนะ มันน่าจะเลี้ยวเร็วแล้วก็เลี้ยว balance ดี คือ คนส่วนใหญ่จะใช้ 13 มิลใช่ไหม 13 มิลมันไม่ได้ไม่ดีนะ แต่ถ้าเทียบกับ 17 มิลแล้วอ่ะ 17 มิลเนี่ยเขามีหน้าสัมผัสที่โดนกำแพงเยอะกว่า นั่นหมายความว่าเขาจะออกแนวมั่นคงมากกว่านะ เพราะเป็นคนที่ เน้น การ ซิ่งที่มั่นคง จะต้องแบบว่า ซิ่งให้แบบว่าค่อนข้างจะแบบ ไม่หวาดเสียวอะ่ะคือแบบชนะก็ชนะแบบเห็นเลยแบบไม่หลุดไม่อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยจะ ลองพยายามใช้เป็น roller ที่ใหญ่นิดนึงนะ เพื่อให้ contact สัมผัสของมันตรงที่แบบไปชนกำแพงมันเยอะหน่อย 17 มิลนี่ก็เป็นทางเลือกที่ดีนะ สำหรับคนที่ไม่ประกอบพิสดารนะ คือแบบประกอบแบบเน้นประกอบง่ายๆธรรมดา แต่ใครที่แบบว่า ผมใช้เป็น ไม้ไอติมครับ ตรงนี้ ใช้เป็นฟูลี่คาวก็ได้นะ มันก็ไม่ผิด ถ้าเป็นฟูลี่คาวหรือไม้ไอติมเนี่ย เราสามารถใส่เป็น roller 19 มิลยังได้เลยนะมันก็จะมีทางเลือกมากกว่านั้นอีก แต่ว่าถ้า เป็นคนที่เน้นประกอบรถแล้วต้องสวยงาม <laughs> ไว้ก่อนคือเน้นสวยงามนะ ก็คือประกอบแบบให้มันดูเป็นรูปทรงแบบรถจริงๆ ไม่ได้แบบดูเป็นรถแบบ ที่มันดูแบบไม่ค่อยเป็นรถอะ ก็จะพยายามประกอบอย่างนี้ไปก่อนนะ แต่ถ้าไม่ชนะอาจจะต้อง ยอมประกอบเป็นแบบ เพื่อชัยชนะแบบไม่เน้นสวยงาม <laughs> แล้วก็ ตรงนี้เขาจะมีรูให้ขันน็อตอยู่นะ ก็เลยติด mass damper ลงไปนะ โดยที่ติดเม็ดเล็ก 1.5 กรัมไปด้านล่าง แล้วก็ไอ้ตุ้มสลิมอ่ะ แล้วก็ด้านบนก็เป็นแบบ 2.5 กรัมอย่างนี้นะ แบนๆ เพื่อเพิ่มน้ำหนักด้านหน้านะ เนื่องจากว่าเจ้าพวก มอเตอร์หลังเนี่ยหน้ามันจะเชิดก็เลยใส่อันนี้เข้าไปหน่อยหนึ่งนะ และนี้ก็ติดตาม คู่มือธรรมดานะใส่ mass damper ไม่มีอะไร ก็ไปถ่วงด้านหน้าให้มัน หน้าจุ่มหน่อยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันกระโดดไม่ค่อยดีนะ มันกระโดดแล้วหน้ามันเชิดไปอะไรเงี้ย ส่วนด้านหลังก็ติ่งไว้นิดนึง เพื่อให้เขา มีตุ้มถ่วงน้ำหนักที่แบบช่วยให้มันไม่สั่นมาก โดยที่ด้านหลังก็เป็นเบรกธรรมดานะ เบรก AR เนี่ย <laughs> น่ารักน่ารักเนี่ยจริงๆเบรก AR มันดีมากเลยนะ แต่ไม่เห็นมีใครใช้เท่าไหร่ มันไม่เท่หรือเปล่า เบรก AR เนี่ย เป็นทั้งเบรก เป็นทั้ง underguard ด้านหลังให้ด้วยนะ ช่วยป้องกันให้ไม่ให้ roller เราของเราเนี่ยมันไปติดแขวนที่ขอบรางได้นะเพราะว่า ด้วยความกว้างของมันเนี่ยอาจจะดูเหมือนเอ้ยมันกว้างพอจริงหรออะไรเงี้ยมันกว้างพอแล้วมันไม่มีมุมให้ติดนะคือ ไม่สามารถเกี่ยวได้จะเกี่ยวยังไงก็ไปโดนอันนี้ก่อนแล้วมันก็จะสไลด์หล่นลงมาในรางนะก็ถือว่าดีนะอันนี้ จริงๆก็เป็นอันที่ใช้ง่ายก็ถูกด้วยนะไม่ต้องปรับแต่งเยอะ ถ้าจะปรับแต่งความสูงเขาก็ใส่ spacer หรืออะไรเงี้ย ก็ได้แหละแล้วตุ้มถ่วงเนี่ย เราสามารถขันน็อตติดตรงไปตรงรูตรงนี้ได้เลยเขามี3รู1 2 3ตรงนี้นะแล้วก็ติดได้เลยเราอยากจะติดหนักติดเบาติดอะไรก็ ติดไปเลยแต่คันนี้มันเป็นมอเตอร์หลังอยู่แล้วก็เลยติดเดียวนะ ส่วนด้านหลังเนี่ย ใช้เป็น roller แบบ double นะ ชอบมากเลยนะ double roller เนี่ยมัน <laughs> ประหยัด และดีนะเป็นพลาสติกเลยนะ ก็เบาๆนะ อันนี้เนี่ย เป็นแบบ13มิลนะอาจจะดูแล้วสงสัยว่าเอ้ยทำไมใส่หน้าใหญ่กว่าหลังใช่ไหมข้างหน้า17ข้างหลัง13ได้นะ เพราะว่าถ้าเราดูจากรูของ roller แล้วเนี่ย17มิลอันเนี้ยเนี่ยมันอยู่ใกล้ล้อ น้อยกว่า13มิลอันนี้นะ นั่นหมายความว่าหน้าเราจะมั่นคงแต่หลังเราจะไวๆนิดนึง <laughs> มันก็ไม่แย่นะถือว่าเป็นการ combination ที่สวยงามนะ อย่างเดียวคือวิ่งทางตรงอย่างตามไม่ทันนะ แล้วในส่วนของล้อหน้าเนี่ยใส่เป็นยาง low friction ไว้นะตอนนี้นะ แล้วก็ด้านหลังเป็นยาง super hard นะ แต่ ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะว่าใช้ยาง2ตัวนี้หรือเปล่าเลยทำให้อัตราเร่งของเขาอ่ะมันเร่งไม่ทันเขาหรือเปล่านะ อาจจะต้อง ลองเปลี่ยนเป็นยาง hard ดีไหมแต่มันก็จะมีปัญหาในตอนกระโดดนะ หรือจะลองเปลี่ยนเป็นยาง soft เลยดิยางนิ่มไปเลย เพราะว่าจริงๆแล้วยางของล้อกลางเนี่ยนะ เนื้อยางมันน้อยอยู่แล้วนะไอ้พวกยาง ล้อกลางมัน low profile เนี่ยเนื้อมันน้อยอยู่แล้วมันจริงๆมันก็คือมันจะกระเด้งแต่มันกระเด้งน้อย กว่าเจ้าล้อใหญ่ หรือล้อเล็กไปเลยเยอะเพราะว่าเนื้อยางมันน้อยนะ มันก็ต้องค้นหากันต่อไปนะว่า ทำไมวิ่งตามไม่ทัน <laughs> โอเคเนาะก็สนุกดีนะ <laughs> ได้เข้าร่วมแต่ว่าไม่ได้เข้ารอบไปลึกๆนะก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวไว้คราวหน้าไปลองใหม่นะถ้ามันมีโอกาส ก็จะมาพูดคุยให้ฟังอีกนะว่ามันเหมือนจะมีสาเหตุอะไรนะคือวิ่งครบรอบแล้วแต่มันยังวิ่งไม่เร็วทันชาวบ้านเขาแค่นั้นเอง โอเคเพราะงั้นก็ไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะสำหรับวันนี้ก็ลาก่อน